สวัสดีครับเพื่อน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 พี่พี่ๆน้องๆนะครับ MU-X Thailand และแฟนคลับที่น่ารักทุกคนนะฮะผมช่างเต๋า T T Racing Gears นะครับ วันนี้ก็ จะมาเล่าประสบการณ์ของลูกค้าอีกหนึ่งท่านที่ได้เข้ามาใช้บริการของเรานะครับ ก็อย่างแรกเลยเราก็ต้องขอบคุณทางกลุ่ม MU-X Thailand นะครับ ที่เอ่อเพื่อนๆพี่ๆแนะนำกันเข้ามาว่าเออต้องมาที่ช่างเต๋านะครับ ก็ลูกค้าก็ได้เข้ามาให้เราได้ตรวจสอบว่าอาการรถมันเป็นยังไง แล้วที่เขาไปทำมามันเกิดอะไรขึ้น โดยความที่ว่าอาจจะเป็นเรื่องของการ remap แล้วทำแรงจนเกินไปไม่ไม่ เขาเรียกว่าไม่ไม่มี limit นะครับ อาจจะแบบช่างเองก็หวังดี แต่อาจจะขาดประสบการณ์ในการทำของรถเกียร์ออโต้หรือ S เอส ยู วี ทั้งหลายนะครับ ที่ เป็นเขาเรียกพวกนี้เขาเป็นรถเป็น พี วี พี วี ก็จะ อยากแรงก็แรงได้ แต่ก็ต้องอยู่ในความ smooth ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่า จะแรงอย่างเดียวนะฮะอันนี้อธิบายง่ายๆเลยคือ ถ้าทำเครื่องแรงโดยไม่คำนึงถึงเกียร์ออโต้กับการใช้ขับขี่ของของเจ้าของรถกับผู้โดยสารในรถ ก็อาจจะทำให้รถไม่เกิดการ smooth ไม่ไม่สนุกอะเอาง่ายๆครับไม่สนุกนะครับอ่ะทีนี้พี่เจ้าของรถเนี่ยก็ก็เขาเรียกว่าหวั่นใจว่าเอ้ยรถเราเกียร์เราจะใช้งานได้ไหม แล้วที่ทำมาเนี่ยเครื่องแรงจริงแต่ เกียร์มันไม่ตอบสนองอ่ะมันมันเขาเรียกว่ามันมีอาการอม มันมีอาการเหมือนคลัตช์ลื่นเหมือนวืดอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่สบายใจก็เลยทำคืนเดิมนะครับ ช่างก็ทำเป็นคืนเดิมกลับมาให้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเลยก็ยังอยากแรงอยู่เพราะว่า รถ ทุกคนก็อยากให้มี performance ที่เยอะขึ้นเนาะ โดยการที่ว่าอ่าโอเคมาปรึกษากันเราโทรหาเราเราก็บอกว่าอ่าโอเคงั้นก็เข้ามาดูตรวจสอบก่อนว่า เกียร์เกิดการเสียหายไหมมีอะไรที่เอ่อจะทำให้เกียร์มีปัญหาไหมในวันหน้านะครับ ก็ก็ลองตรวจเช็คเบื้องต้นแล้วก็คือถอดอ่างออกมาเปลี่ยนกรองออกมาเช็คเช็คในตัวอ่างว่ามีเศษโลหะมีเศษอะไรเศษผ้าคลัตช์ไหม ซึ่งซึ่งคันนี้เขาไม่มีนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของการที่ว่า remap เครื่องแรงเกินไปแล้วคันเร่งเบานะฮะ เลยทำให้เกียร์ไม่ smooth นะครับอ่ะ ก็ โดยรวมแล้วคือเกียร์ยังสมบูรณ์อยู่ เครื่องยนต์ยังสมบูรณ์อยู่ แต่ขาดความแรงนะครับ ขาดความแรง ทีนี้ก็เดี๋ยวจะแนะนำเอ่อกันไปอีกทีนึงว่าอ่ะโอเคไป remap ที่ไหนทำยังไงต่อ แต่ทางนี้ลูกค้าได้ดูเล็งไว้แล้วว่าจะไปที่ เอ ดี เอ็ม นะครับ ก็ เพื่อนๆทุกคนก็อาจจะรู้จักกันอยู่นะครับ เอ ดี เอ็ม Speed Lab นะฮะ ก็เดี๋ยวทำทำเกียร์คันนี้เสร็จปุ๊บ เปลี่ยนน้ำมันเกียร์เปลี่ยนกรองเกียร์แล้วก็ใส่ oil ชุดระบายความร้อน เริ่มต้นไปนะครับอันนี้เป็นแบบ oil หลอดสองลูกนะฮะเพื่อให้เวลาไปจูนรถ แล้วสามารถจูนได้เยอะกว่าปกติในรถเดิมๆนะครับ หรือก็เรียกว่าไปเพิ่ม performance ให้อีกนิดนึงสำหรับรถที่ต้องการให้ขับสนุกขึ้น เวลาเราจูนรถแรงขึ้น ความแรงของเครื่องยนต์มันเพิ่มขึ้น เกียร์ก็ต้องรับได้ด้วยนะฮะอ่าแต่ทีเนี้ยเราจะยังไม่ได้ modify เกียร์แต่เดี๋ยวลูกค้าก็จะมาทำเพิ่มนะครับ ใน step ต่อไป แต่ตอนเนี้ยเราดูจากทรงละดูจากพื้นฐานของเกียร์ละยังสวยงามอยู่ยังใช้งานได้นานอยู่นะฮะเอาง่ายๆเลยคือ ถ้าสเต็ปเทอร์โบเดิมไล่ข้างนิดหน่อย ยังไม่ต้องทำเยอะ เราใส่ oil ไปใส่เกียร์วัดอุณหภูมิเข้าไปใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวจะกลับมา smooth เหมือนเดิมแน่นอนนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ก็อีกหนึ่งคันที่หลาย ๆ คนคิดว่าที่ไหนก็ได้ใครก็ได้แต่ไม่ใช่นะครับ อันนี้ลูกค้าก็ยังดีที่ว่ายังไม่เกิดการเสียหายนะฮะก็ยังกลับลำทันนะครับอ่ะเดี๋ยวฝากไว้ด้วยครับอีกหนึ่งเคส ลูกค้าก็น่าจะ happy นะครับ เดี๋ยวรอชมกันอีกทีนึงว่าทำเสร็จแล้ววิ่งดีไหมอะไรไหมลูกค้าก็อาจจะมารีวิวให้เราเห็นนะครับ เพื่อนๆหลายคนอาจจะไม่รู้ เพราะว่าพี่เขาไม่ได้ระบุตัวตนแต่ว่าในวันหนึ่งเดี๋ยวเราจะได้เจอกันนะครับ อยู่ในกลุ่ม เอ็ก ไทยแลนด์เนี่ย อยู่ด้วยกันแบบพี่น้องนะครับ มีอะไรก็ปัญหาช่วยเหลือกันได้ ถ้ามีปัญหาอะไรหรือสงสัยว่าเอ้ยเราใช้รุ่นนี้อยู่มีปัญหาแบบนี้ เป็นยังไงก็ปรึกษากันได้ หรือเข้าไปโพสต์กระทู้กันได้ว่า เอ้ยผมมีปัญหาแบบนี้แบบนี้ ทุกอย่างมีการแก้ไข เพื่อนๆทุกคนก็แนะนำกันไปนะฮะอันไหนใครได้แชร์ประสบการณ์นั่นคือข้อดีของกลุ่ม แต่ยังไงผมก็ดูแลเรื่องส่วนของระบบส่งกำลังระบบระบายความร้อนของเกียร์นะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งเลือกนะฮะอีกอีกตัวหนึ่งของนะเขาเรียกนะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่เราแนะนำก็คือออยลอดเริ่มต้นนะครับ ที่จะเอามาใช้งานให้รถได้มีประสิทธิภาพหรือ performance ที่มากขึ้นสำหรับรถใช้งานบ้านๆนะ ขึ้นเขาลงห้วยสบายแน่นอนนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ติดตามผลงานของ TT Racing Gear ผมแจ้งเต่า TT Racing Gear และทีมงานยินดีดูแลครับผม ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ มาจากระยองเลยไกลมาก ขอบคุณครับ